กลับมาอีกครั้งนะครับ หนึ่ง ปีมีเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้า ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่ กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน เจ็ดร้อย มิลลิลิตร สาม ขวดนะครับ เพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิก นำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับ บทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ มาถึงจุดเปลี่ยนนะที่สำคัญของประวัติศาสตร์โลกใช่หรือไม่นะครับ ถ้ามองตาม cycle วงรอบวัฏจักรที่เรียกว่า super cycle เนี่ยก็ต้องบอกว่าใช่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลทางสถิติของการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะผมได้ทำคลิปนะได้ทำช่องผมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะได้พูดให้ฟังว่าในช่วงทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของโลกนะครับ รวมถึงผมได้อ้างอิงถึงตำแหน่งของดวงดาวนะซึ่งคนไทยเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ แต่ผมกำลังพูดว่าตำแหน่งดวงดาวทางโหราศาสตร์ มันเป็นสถิติซึ่งสัมพันธ์กับไซเคิลวงรอบวัฏจักรนะเป็นเชิงสถิติของตะวันตกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งดวงดาวแสดงถึงการครบรอบของไซเคิลวงรอบวัฏจักรในรอบ แปดสิบสี่ ปีที่แล้วนะซึ่งก็มีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้น อย่างเหตุการณ์ในเรื่องของ Great Depression เหตุการณ์ในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้มันมาถึงไซเคิลวงรอบวัฏจักรของมันนั่นเองนะครับ มันทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประวัติศาสตร์โลกนะครับ สิ่งนี้ไม่ได้ผมพูดคนเดียวนะครับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียได้กล่าวไว้ ในการประชุมที่เรียกว่า Valdai Discussion Club นะครับในปีที่แล้วนะเขาได้กล่าวไว้ว่าในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญและเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดนะครับนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองสิ่งนี้นะครับเขาได้พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งในวันแห่งชัยชนะนะครับซึ่งมีการเดินสวนสนามนะครับที่จัตุรัสแดงนะครับที่กรุงมอสโกเขาก็ได้กล่าวนะสุนทรพจน์นะครับว่าโลกมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในศตวรรษนะที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับและในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้ก็เป็นทศวรรษนะของการเปลี่ยนแปลงนะครับเขาก็ได้พูดถึงว่านะการสู้ของรัสเซียนะสงครามที่แท้จริงเนี่ยนะเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับในเรื่องของความก้าวร้าวนะครับของชาติตะวันตกนะที่มีต่อรัสเซียนะการต้องการขึ้นมามีอำนาจนะครับในการนะขยายอิทธิพลเข้ามานะครับในทางด้านตะวันออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วเขาก็ได้พูดถึงนะแล้วฝากไว้กับนะเหล่าบรรดาทหารของรัสเซียทั้งหลายว่านะความมั่นคงอธิปไตยของรัสเซียเนี่ยอยู่ในมือของเหล่าบรรดาทหารแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยกำลังมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับของประวัติศาสตร์โลกและ นะครับหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญซึ่งผมคาดการณ์นะว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประวัติศาสตร์โลกเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของศึกสงครามนะความขัดแย้งและการช่วงชิงอำนาจนะครับของระเบียบโลกด้วยนะครับ นะซึ่งเราจะเห็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกมากขึ้นมากขึ้น นะครับนะเพื่อที่จะช่วงชิงอำนาจนั่นเองนะว่าใครจะขึ้นมาวางระเบียบโลกดังนั้นนะครับความขัดแย้งในทางภูมิรัฐศาสตร์โลกในขณะนี้นะประเด็นของรัสเซียกับยูเครนและพันธมิตรทางตะวันตกนะรวมถึงอีกหลายจุดนะครับที่ร้อนแรงนะทั่วโลกเลยนะที่ผมเล่าสู่กันฟังไม่ว่าจะเป็นแถบคาบสมุทรเกาหลีนะไต้หวันทะเลจีนใต้ตะวันออกกลางเนี่ยนะครับก็น่าจับตาดูนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะในมุมมองผมนะพูดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ทศวรรษนะ สองพันยี่สิบ มาถึงจุดเปลี่ยนนะครับที่สำคัญของประวัติศาสตร์โลกนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงนะเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการเงินนะครับแต่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเมืองสังคมแล้วก็เรื่องของระเบียบโลกนะแล้วเรื่องของอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งนะศึกสงครามนะครับเกิดขึ้นได้นะครับเพราะทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเช่นนี้บางทีมันตกลงกันไม่ได้นะครับมันก็จะเกิดการใช้กำลังกันขึ้นและสามารถที่จะเกิดเป็นศึกสงครามใหญ่เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในช่วงทศวรรษนี้ สองพันยี่สิบ โดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ